Z T V.
ช่วงนี้พี่บอยจิรชาติพร้อมมาอัปเดตนวัตกรรมยานยนต์กันแล้ว จะเป็นรุ่นอะไรนั้นตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับ ORA ศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้การดำเนินงานของ Great Wall Motor นะครับมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวตามกันไปดูครับ ด้านหน้ามีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็เหมือนซุปเปอร์คาร์เลยนะครับสังเกตตรงไฟหน้านะครับจะเป็นสัญลักษณ์วงรีพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับลงมาถึงตรงนี้เป็นกันชนนะครับซึ่งกันชนไม่ได้เรียบธรรมดาแต่ออกแบบมาให้มีมิตินะครับผมเป็นเหมือนกับลาย diamond ครับเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ก็เป็นกระจังหน้าครับตรงนี้ มีช่องลมสามารถเข้าไปได้นะครับแล้วก็ด้านหน้าไม่ใช่เฉพาะแค่นั้นนะครับตรงนี้จะมีกล้องนะครับเป็นกล้องรอบคันได้ด้วยนะครับเส้นสายด้านข้างเนี่ยผมว่าออกแบบมาได้โค้งมนแล้วก็มีความลาดเอียงล้อยางเนี่ยให้มาถึงสิบเก้านิ้วเป็นยาง Pilot Sport อี วี ซึ่งออกแบบมาสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับในส่วนของกระจกมองข้างออกแบบมาให้มีดีไซน์ที่เข้ากับตัวรถได้ดีตรงนี้ก็มีกล้องมองข้างแทนแล้วก็บริเวณตรงตรงนี้ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของไฟเลี้ยวด้วยนะครับผมด้านหลังเนี่ยจะมีความลาดเอียงสวยงามและบริเวณไฟท้ายมีความคลาสสิกแต่ว่าแฝงไปด้วยความทันสมัยและจุดเด่นเอกลักษณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับคือตรงบริเวณด้านท้ายตรงนี้จะเป็นสปอยเลอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งจะทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อความเร็วที่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้จะมีโลโก้ ORA นะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีศูนย์เจ็ดตรงนี้ก็มีเส้นสายตัดด้วยโครเมียมนะครับผมดูแล้วตัดกันแล้วก็เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นดี ภายในของ ORA ศูนย์เจ็ด วัสดุต่างๆค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับบริเวณหน้าจอตรงนี้นะครับก็มีมาตรวัดภายในมาตรวัดเนี่ยก็เป็นดิจิตอลทั้งหมดตรงแดชบอร์ดตรงนี้นะครับผมออกแบบเป็นชิ้นเดียวกว้างแอร์ control จากตรงนี้ออกแบบมาได้ดีนะครับตรงนี้อาจจะดูเอ๊ะมันแปลกๆคืออะไรเมื่อกี้ผมลองกดดูอ่ะ ก็เป็นที่วางแก้วน้ำได้พอกดปุ๊บก็ปิดมาให้ บริเวณตรงนี้เป็น wireless charger สามารถหย่อนโทรศัพท์ลงไปชาร์จ wireless หน้าจอกลางสามารถใช้งานได้ครบมาตรฐานคือ Android Auto Apple CarPlay ส่วนในระบบของเครื่องเสียงเป็นของ Infinity ซึ่งให้มาทั้งหมด สิบเอ็ด จุดเลยนะครับผมเสียงยังไงสุนทรีไพเราะแน่นอนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลังคากระจกแก้ว panoramic เนี่ยผมว่ามีความสวยงามซึ่งใหญ่มาก ภายในที่นั่งด้านหลังนะครับ legroom เนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะตรงนี้จะมีช่องแอร์ให้สองช่องตรงนี้ก็จะมีช่องชาร์จเป็น ยู เอส บี หนึ่ง แล้วก็ Type C หนึ่ง นะครับบริเวณนี้ ก็พักแขนได้ตรงนี้ก็มีช่องสำหรับวางขวดน้ำแขนขวดน้ำแล้วก็เบาะเนี่ยพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับผมสามารถพับลงมาได้ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่สนใจอยากจะสัมผัสเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับหรือจะไปขอทดลองขับก็ได้นะครับเชิญไปที่ศูนย์เกตวอลมอเตอร์ทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ